พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
วันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุดรธานี จัดกิจกรรมจิตอาสาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 โดยได้ประสานงานกับชมรมทหารผ่านศึกทุกหน่วย ในจังหวัดอุดรธานี นัดหมายพัฒนาสิ่งแวดล้อมและทำความสะอาด เก็บกวาดบริเวณตามจุดต่างๆ ของวัดป่าโนนภู่ทอง ตำบลบ้านจั่น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 12 นาฬิกา กิจกรรมดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย โดยได้รับความร่วมมือจากประชาชน ชาวบ้านโนนภู่ทอง และเทศบาลตำบลบ้านจั่นเป็นอย่างดี
มีเมตตาต่อลูกหลาน ฟ้ามาประทานมอบจิตอาสา ฟ้ามาประทานให้ประชา ฟ้ามีเมตตาต่อลูกหลาน ฟ้ามาประทานมอบจิตอาสา